โอเค สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องมาร์ค
Let's set up shop.
โซลเทล นะครับผม โอเคไป
New construction options.
และก็ประเดิมเลยครับผมยูริ
Building.
Destination, Commander?
จากที่เราไม่ได้ เล่นมานานนะ
On our way, sir.
โอเค แล้วเราก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ
Outstanding.
ผม
High speed, low drag.
คือแบบไม่มีอะไร คือแบบมันต้องรอนะ พวกเกมวัน
Bound forward.
Construction complete.
พีซเกม วันพันแมนอะ คือผมอย่างที่ผมบอกไปนะคุณผู้ชมว่าผมไม่ใช่สายเติมนะ
New construction options. Building.
Ready to roll.
เพราะฉะนั้นแล้ว มันเลยต้องรอเวลานะครับผม
Bound forward.
ก็อาจจะมาเล่นยูริสลับ
Construction
กัน
Good to go.
complete.
ไปนะ โอเค
New construction options. Building.
ก็
Vehicle ready.
สลับกับวันพีซสลับกับวันพันแมนลงสลับกันแล้วก็คุกกี้
Securing position.
รันด้วยนะ
Unit ready.
คือผมไม่ใช่สายเติม ไง
I've got the knowledge.
เลยแบบมัน ต้องรอเวลาแหละ
Got the plans right here.
เพราะว่าตอนนี้เกม 3เกมมันก็
Unit ready.
น่าจะตันแล้วแหละ
I have the tools. Got the
Oil refinery
โอเครู้สึกว่าจะ
plans right here.
captured, acquiring additional resources.
หน่วงๆหน่อยนะเนี่ย ก็อยู่ กับ mod
Unit ready.
Alien Invasion
Engineering.
Construction complete.
เหมือนเดิมนะครับผม
Analyzing schematics.
ไปเลยสร้าง
Oil refinery captured, acquiring additional resources.
ปึ๊บ
Ready as ever.
คือแบบ mod นี้น่าจะเป็น mod
Ah,
Building.
ที่เล่น สนุกนะ
there it is.
New construction options.
กับอีก mod หนึ่งอะ mod
Destination, Commander? On our way, sir.
Expendable mod อะ mod รวมเหล่าฮีโร่อะผมว่าน่าจะโอเคสุดแล้วนะ
Securing position.
2 mod นี้เป็น mod อะไรที่แนะนำมากเลยนะ ที่มันที่สุดแล้วนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เล่นเป็นไอ้นี่นะครับผม
Airfield captured. We can recruit paratroopers.
เล่นอะไรเอ่ย ได้
Construction complete.
ฐานฝรั่งเศสนะ
New construction options.
แล้วก็พวก mod ก็อย่างที่บอกไปนะผมก็คือเล่นแบบสนุก
Building.
สนุกแล้วกัน
Vehicle ready.
easy ไป
Outstanding.
เนี่ยดูดิขนาด easy อ่ะ
High speed, low drag.
แล้วก็ไม่รู้นะมันจะเอามาถล่มตอนไหน แล้วผมก็ปิดพวก
Outstanding.
Construction complete.
super weapon ไว้หมดนะ เหลือแต่ super weapon อันแบบอันกลางๆ
New construction options. Building.
โอเคเดี๋ยวเราสร้างปืนใหญ่ไว้ก่อน
Building. Ore miner under attack.
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแร่เราโดน เข้าเหรอ
Ready as ever.
Construction complete.
โอ้โหเห็นไหม แป๊บเดียวเอง
Let's dump this stuff.
บ้าบอ โอเค เราสร้างไว้ก่อนหนึ่งดาวเลยเนี่ย อะไรกันล่ะนี่
New construction options. Building.
Unit reporting. Good to go.
โอ้โห แป๊บเดียวเองมาแล้วเหรอ มากันบรานเลยแฮะ
Training.
เราลืมสร้าง เดี๋ยว เราสร้างก่อน
Unit ready.
เราต้องสร้างแร่เพิ่มด้วยนะเนี่ย
Building.
mod นี้ ดีอยู่อย่างหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมถ้าตัวร้ายมาบุกฐานเราอะขอแค่เรากันฐาน
Unit ready. Construction complete. Structure garrison. Unit ready.
แบบฐานแบบกันฐานแบบ แข็งแรงอะเป็นพอ
Building.
เพราะว่ามันจะซ่อม
We're uncrushable.
ฐานให้ ตลอดนะซ่อมให้เองโดยที่เราไม่ต้องไป
Affirmative, sir.
กดเครื่องมือซ่อมเลยนะ
Unit ready.
We're uncrushable.
ข้อดีของ mod นี้เลย
Unit ready.
Move!
มาแล้วมาแล้วปุ๊บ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 
Our base is under attack.
ยิงไปยิงไปยิงไป
Repairing.
โอเค
Unit ready.
เดี๋ยวก็
We're uncrushable.
จะ ทำการตัดแล้วก็สร้างไปเหมือนเดิมแล้วกันนะ
Affirmative, sir.
โอ้ไม่ตัดดีกว่าแฮะ สร้างแบบนี้แหละ เรียวๆไปเลยเรียวๆ เพราะว่าฐานมันอยู่แค่นี้เองเราคงไม่ต้องตัดหรอกมั้ง ค่อยไปตัดหลังๆแล้วกัน ตอนนี้ก็พัฒนาฐานไปก่อนครับผม โอ้ยลืม
Chronominer reporting for duty.
เราต้องเอามาเก็บแร่ตรงนี้
Ah, there it is.
สิ ตอนนี้พลร่มเราก็ได้นะ แต่รู้สึกว่าภาพมันจะหน่วงๆเหมือนกันนะเนี่ย
Construction complete.
อุ้ยแมงมุมมา
Ready as ever.
Ore miner under attack.
โอเค
24/7.
แมงมุมหายไหมเนี่ย
Our base is under attack.
เรียบร้อยโดนไปแล้วรถถังเรา
Repairing.
รอก่อนเถอะ
New construction options.
โอเคสร้างฐานไฟฟ้าใหญ่ก่อนนะครับผม
Building.
โอเคเดี๋ยวผมว่าผมต้องตัดแล้วแหละเพราะว่ามันมีอีกฐานอีกหลายอย่างเลยโอเคเราตัดไปเป็นช่วงๆนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้สถานการณ์เราย่ำแย่มากครับคุณผู้ชม ตัว ร้ายบุกไม่พักเลยตัว
Unit lost. Our base is under attack.
แร่ผมมาสร้างโรงแร่มา4 คัน
Unit ready.
Sure thing, sir.
พังเลยเนี่ยพังหมดทั้ง 4 คัน
Construction complete.
โอเคตอนนี้สถานการณ์เราย่ำแย่แล้ว
New construction options.
เราบอกแล้วว่าพวกมอดไว้ใจไม่ได้แป๊บๆมาแป๊บๆมาดูดิมันมาอีกแล้ว
Building.
ตอนนี้โรงแร่เราพังแล้วผมเราต้องสร้างโรงแร่ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีเงิน
Ready as ever.
โอเคตอนนี้เราต้อง
Unit repaired.
สร้างธัญญาแล้วแต่ผมว่าเกมมันกระตุกลงนะเนี่ย
Repairing. Unit ready.
ไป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 
Reinforcements ready.
So good. Let's get to it.
Construction complete.
อุ้ย
Unit lost.
Even in death I still serve. I will crush those who stand before me.
โอ้โหโอ้ โหมันสร้างป้อมนี้มาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้กลับก่อนกลับก่อน
Moving out.
Unit repaired.
โอเคลงแล้วได้แล้ว
New construction options.
ปื๊ด เรียบร้อย
Reinforcements ready.
โอเคเดี๋ยวเราต้องสร้างที่ป้องกันฐานแบบสุดเจ๋งก่อนสุดโต่ง ปืนใหญ่เอาไปเลยแล้วก็
Building.
สร้างอันนี้มา ดูดิมันบุกไม่เลิกเลยคุณผู้ชม
Building. Structure abandoned. Ore miner under attack.
เดี๋ยวเราสร้างอันนี้มาดีกว่า
Building.
นี่เลยรถถังคันนี้แล้วก็สร้างเครื่องบินมา
Building.
เอาไปเลยเอาไปเลยนะจัดหนักจัดเต็ม ผมว่าที่มันกระตุกเพราะว่าตัวร้ายมันสร้างฐานเยอะแน่เลยเนี่ยเห็นปะ
Structure abandoned.
ตรงตัวร้ายอ่ะมัน
Construction complete.
หนืดๆตรงเราไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ แต่ก็ยังหนืดอยู่ดีๆ
Construction complete.
ชึบ
Training.
โอเคเดี๋ยวเราสร้างไฟเพิ่มก่อนนะผม
Confirm. 5 days
เรียบร้อย แล้วก็สร้างอันนี้กันไว้
Unit ready. Building.
ไป engineer เข้า
I have the tools.
เราจะเตรียมบุกครั้งสุดท้าย
Studying blueprints.
Training.
น่าจะบุกครั้งเดียวเอาแบบเอาให้พังเลย
Let's show 'em what we got.
Structure garrisoned.
ปรื๊ด เรียบร้อยเข้าไป
Unit ready.
I've got the knowledge.
เดี๋ยวเรารอมาร์คออนไลน์ก่อนนะผม
Studying blueprints.
Construction complete. Building.
โอเคสร้างฐานเครื่องบินเพิ่ม โอเคแร่น่าจะโอเคนะแร่
You'll get the cash in a flash. 24/7. Reporting for duty.
โอเคตัวระเบิดเอาไว้กันฐานแล้วกัน
Construction complete.
เราสร้างอันนี้ไว้4มุมแล้วกันนะคุณผู้ชม
Building.
สร้างตรงนี้1ตรงนี้1แล้วก็ตรงนี้ 1โอ้โหเงินไม่พอ
Insufficient funds.
ไม่พอเพราะน่าจะเป็นค่าเครื่องบินกับค่ามาร์กนี่แหละ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว คราวนี้แหละมาโดนช็อต แน่ๆปราก
Our base is under attack. Unit lost. Unit promoted.
อ๋อที่มันพังเพราะว่าของเรานี่เองไอ้ปืนใหญ่บ้า ขายปืนใหญ่ทิ้งไปเลย
Structure sold. Repairing.
นี่แน่
Building. Building.
สร้างเพิ่ม
Our base is under attack.
ระเบิดมานี่ไงระเบิดมา
Repairing.
โอเคครับผมเราก็จะตัดไปนะตอนนี้สถานการณ์ยังย่ำแย่อยู่
Good day, Commander.
โอเคลองแร่เราพังอีกแล้วดูเราดิมีแร่กี่คันก็ไม่รู้ โอเคมาครับผมคิดว่าเราน่าจะบุกครั้งสุดท้ายน่าจะเข้านะผมหลังจากที่
Ready. Unit repaired. Repairing.
ศัตรูนี่บุกเราไม่เลิกเลยนะก็คือแบบโหมันสร้างแบบป้องกันฐานไปมากเลยแล้วก็เนี่ย IOB List of Light ของมันเนี่ยคือยิงแรงโคตรๆเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องบินมาถล่มตรงนี้กันก่อนนะครับผมไปเลย
Unit ready.
นี่มา ถล่มถล่มไปแล้วเครื่องบิน
Unit ready.
ปับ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  ปับบูม
Our base is under attack.
บูมทั้งฐานไปทั้งฐาน
Repairing.
ปับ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  ปับปับไม่ได้แฮะ ไม่พอโอเคกองทัพ
Reinforcements ready.
ปริซึมเสริม
Lens shifters in working condition. Positional data received.
ถล่มเข้าไป เลย ก่อนที่มันจะสร้าง Obelisk of Light มาอีก
Magnifiers activated.
โอเคเราจะไม่ ให้มันสร้างเลยแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเราจะทำ
Positional data received.
คีปมาเลยนะครับผม
Unit ready.
จัดไปบึ้มแล้วบึ้มแล้ว นี่แน่โอ้โหไม่เข้าเลยปริซึมก็ mod นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเมทัลโอเมก้าเหมือนกันนะ
Unit lost.
มันก็จะมีตัว
Unit lost.
nerf ตัว buff อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
Lens shifters.
แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรพัง
Unit lost.
Calculate reflection arc.
พัง พัง ไม่พังเราต้องเอา
Unit lost.
มาร์คเข้าไปช่วยแล้ว
Unit ready.
มาร์คออนไลน์ไปแล้วไปแล้วเอ้ยปริซึมเข้าตรงนี้ได้ด้วยเหรอ พังเร็วพังพัง
Unit lost.
เรียบร้อยมันต้องอย่างนั้น
Heavy firepower.
แล้วเดี๋ยวเราต้องมาตัดไฟตรงนี้นะครับผม
Unit lost.
เฮ้ยแต่มันมีฐานเครื่องบิน อยู่นะ
Reclamation box commencing.
เนี่ย Obelisk of Light มัน3ดาวแล้วอะ ยิงอย่างแรง
Unit ready.
นี่เนี่ย แต่ว่ามาร์คเราก็แรงเหมือนกันนะ
Unit lost.
Emitters charged.
พันละหมื่นเลยนะให้มันออกมาแบบดูเท่ๆมั่งเถอะ โอเคเติมเสร็จยังเติมเสร็จแล้วเสร็จแน่ๆเสร็จแน่ๆ ไอ้หนู แต่ถ้ามันใช้ไฟได้ก็ถือว่าโกงเหมือนกันนะเพราะมันก็เหลือแค่ ลงนี้แล้ว
Our base is under attack.
นะนี่เอาดิ ไปยิง ปับ
Unit ready.
ปับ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 เรียบร้อยไม่ต้องสร้างไม่ต้องสร้างอะไรทั้งนั้นยิงไปยิงไปลำไหนยังไม่หมดยิงไป โอเคเรียบร้อยกับฐาน
Marv.
โอเคจบ
Reinforcements ready.
จบนะ แปรธัญญาเคลียร์ ตอนนี้เงินเราแบบพุ่ง กระฉูดเลย
Unit ready.
เป็นแสน
Untouchable. Bag 'em up.
ไป บึ้ม ธัญญาระบึ้ม นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ บึ้มไป หลังจากที่ตอนแรกนะมันเอามาแบบ เราจะพังอ่ะเกือบกันฐานไม่อยู่อ่ะ
Unit ready. Unit promoted.
คือแบบพังรถแร่พังรถแร่จนรถแร่เนี่ยเรารวยรถแร่ไปเลยเนี่ย ไปเรียบร้อยปึ๊บ
Unit promoted.
โอเคสัญญาได้3ดาวแล้ว โอเคก่อนที่จะจบนะครับผมโอเคแล้วก็จะมันเหมือนเดิมนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด
Unit ready.
Subscribe ด้วยนะครับผม
I have awoken.
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับผม
I will crush those who stand before me.
โอเคนะ ผมก็ อย่างที่บอกนะว่าจะทำยูริสลับกับ วันพีซ
Reinforcements have arrived.
คุกกี้รันแล้วก็วันพัน แมนนะ
Unit ready. You are victorious.
โอเคโหจบสวยพอดีจบพอดีเลยแฮะ
Player defeated.
โอเคผมเจอกันคลิปหน้า